พรฟ้าประทานพร แห่งผู้ชนะทั้งสิบทิศ ปีนี้ สาดแสง เงินทอง เงินตรา ทุกๆสกุลคลังโลก กุทองคำ กุคลังหลวงโลกแตก ปีนี้ สาดแสง เพชรขุมคลัง พลังหลวง กุแตก วินาทีนี้ สาดแสง พลอยล้ำค่า กุคลังหลวง โลกแตก ชาตินี้ สาดแสง อัญมณี รัตนชาติ เอกภพนี้ สาดแสง สะท้อน รัตนชาติ สาดแสง สัจจะวาจาประกาศิต สาดแสง พรสวรรค์ และพรแสวง ทุกๆยุทธศาสตร์ ดวงดาวสวรรค์ สาดแสง แห่งจิต พระพุทธ สาดแสง แห่งจิต พระโพธิสัตว์ สาดแสง แห่งจิต พรหมวิหารสี่ สาดแสง แห่งจิต พระอรหันต์ สาดแสง แห่งดวงตา เห็นธรรม สาดแสง แห่งจิต ธรรมโอสถ สาดแสง แห่งจิต อัญมณี ค้ำจุนโลก สาดแสง แห่งกุคลังหลวงโลกแตก สาดแสง แห่งคลังอาหารโลก สาดแสง กุคลังหลวงโลกแตก ข้ามทวีป สาดแสง แผ่ไพศาล ทั่วโลก แตกดังพลุกุแตก สาดแสงแห่งจิตอริยทรัพย์ สาดแสงแห่งจิตอริยะ จิตพระนิพพาน สาดแสง จิตรัศมี โชติช่วงชัชวาล จิตสมบัติ สาดแสง แห่งจิต ภายในอริยทรัพย์สมบัติ สาดแสงแห่งจิตเข้าถึงรูปสมบัติ
มุกกี้
สาดแสงแห่งจิตได้รับมหาอภิราชสมบัติ ทุกๆสรรพสิ่ง ทั่วเอกภพ ทุกๆประการ แผ่จิตขยาย มั่งคั่งเหลือเฟือ ยิ่งแผ่จิตมหาศาล เพิ่มพูนทวีคูณ ยิ่งมีจิตขยายสาดแสง ส่องลงมา ทั่วแผ่นดิน ทั่วถึงแผ่นฟ้า ทั่วถึงแผ่นน้ำ ยิ่งแผ่ลึกถึงแก่นแท้ ทั่วถึงอากาศธาตุ ที่ตกผลึก ทุกๆวัน ทุกๆวินาที ทุกๆวาระ ทุกๆขณะจิต ทุกๆปี ทุกๆภพ ทุกๆชาติ ยิ่งเปิดเบิกสาดแสง แห่งธรรม ดั่งจิต แสงสว่างกลางหัวใจ แห่งจิต เบิกมหาบุญบารมี ที่ล้นเอกภพ สาดแสงแห่งพระธรรมคำสอน ให้มีชีวิต ลิขิตชีวิตตนเองได้ คิด พูด ลงมือทำ สอนจิตตนเองได้ คิด พูด ทำทันที บอกจิตตนเองได้ สอนตนเองให้เป็น ให้สุดแรงเกิด เป็นบุคคลตัวอย่าง เป็นดั่งเข็มทิศ เป็นตะเกียงส่องสว่างชี้ทางให้โลกนี้ ยิ่งทำให้ที่คุณรักอย่างแท้จริง ให้ตนเองพิชิตชัยชนะตนเองได้ ยิ่งได้ส่งต่อ แบ่งปันแจกจ่าย ให้ทั่วโลก ได้พบบ่อทองคำเหมืองขุมทรัพย์ที่จิตภายใน ยิ่งให้ทุกๆสรรพสิ่ง ยิ่งได้เดินตามเส้นทางที่หลุดพ้น เพื่อได้รับหนทางแห่งพระนิพพาน ยิ่งมีความสุขที่จิตภายใน ยิ่งมีความปกติสุขเบิกบานใจ ทั้งขุมทรัพย์ภายใน ทั้งขุมทรัพย์ภายนอก ยิ่งได้รับความอุดมสมบูรณ์ในภายนอก ในชาตินี้ บริบูรณ์ที่ขุมทรัพย์ภายในแท้จริง สาธุ สาธุ สาธุ